สวัสดีครับทุกคนครับ ดีเจพายุ Channel ครับ เอ่อ บริเวณ ลำนารายนะครับผมนะหรือว่าใกล้ๆกับชัยบาดาลนะครับผมนะก็จะมีวัดถ้ำเขาปรางค์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายใน วัดถ้ำเขาปรางค์เนี่ยนะครับนะจะร่มรื่นแล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ ทางเข้านะครับ วัดถ้ำเขาปรางค์นะ นะฮะ นี่เลยนะครับ นะ พอเข้ามาก็จะเห็นเห็นไหมฮะพระพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่บนเขานู่นเลยนะฮะ เห็นแบบว่า เด่นตระหง่านเหมือนกับโอ้โหสวยเลยแหละครับนะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมกันนะครับนะ ตำบลลำนารายนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับผมวันนี้ที่เราแวะเข้ามานะครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เราจอด เราจอดรถในร่มกันหน่อย ห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ให้อาหารลิงต้องตรงไปอีกสองร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม ทำบุญก่อนนะครับผมว่าเข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะหล่อเทียนนะครับ ชิ้นละยี่สิบบาท โอเคเรียบร้อย ผมก็หยิบ เทียน หนึ่งอัน แผ่นเทียนที่ท่านบูชาอธิษฐานแล้วใส่ลงในหม้อต้มเทียนที่อยู่ตรงกลาง อ๋อตรงนี้ไง นี่ฮะ จะหล่อเทียนเป็นแท่งนะครับ เราก็ ใช้ เทียนที่เราบูชามา หย่อนลงไปเลย จึ้ม แล้วน้ำเทียนก็จะไหลลงไป หล่อเทียน โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัด ถ้ำเขาปรางแล้วนะครับผมนะจากที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่าโอ้โหนะครับพระองค์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะ ลองขึ้นไปข้างบน เมื่อครู่นี้ถามพระอาจารย์แล้วนะครับบอกว่าด้านบนจะมี อ่าเป็น เจดีย์นะครับนะอยู่ด้านบนแล้วพระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปด้านบนแล้วจะเห็นวิวที่สวยมากนะครับผม นะ ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสามนะครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็แดดก็ถือว่ายัง ยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปด้านบนจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่า อ่าเราไม่ขึ้นไปตรงนี้นะครับนะก็จะมีทางตรงนี้นะ ทางรถขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะเดินลอดเป็นอุโมงค์ เหมือนพญานาคเลยนะ เราก็เดินเข้าปากพญานาคไปเลยครับ ไป อ่ะตรงนี้ก็ มาเจอตู้ไปรษณีย์ส่งบุญครับเนี่ย ส่งบุญให้พ่อแม่และญาติพี่น้อง เดี๋ยวผมส่งหน่อย ฟัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านบนว่ามีเจดีย์
ขึ้นเหมือนจะหงายท้องอ่ะ
โอ้โห
โอ้เมื่อยขาแล้วใช่ไหม
ขึ้นขึ้นมาไม่เท่าไหร่ก็รู้สึกเมื่อยนะ นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวตรงตรงหน้าพระองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวขาลง ต้องขาลงคุณจะไปถ่าย ไปถ่ายตรงนู้น
ไอ้จีเดินลงนะ
ผมนึกว่าทำไม ถ้ารถขึ้นก็ขึ้นได้นะครับก็คือ เอารถขึ้นไปตรงนู้น อ่ะ ใครอยากจะมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวดูได้นะครับ วัดถ้ำเขาปรางค์ แล้วก็ แล้วก็มาขึ้นบันไดแบบผมแบบนี้
เดินพันขั้นมันจะขนาดไหน
ตอนนี้คิดว่าประมาณกี่ขั้น
มันวัดอะไรอ่ะ ถอดผ้าปิดจมูก
ขอโทษพาปิดจมูกก่อน โอ้ ดูฮะ ขึ้นมาก็ผมว่าน่าจะ เดี๋ยวลองคำนวณดูก่อนว่า ประมาณกี่ขั้นที่ขึ้นมาแล้ว ต่ออีกนิดนึงแล้วกัน
อย่ามองข้างบนด้วย
ฮะ
มอง
อย่ามองข้างล่าง อือหือ ฝืน ฝืนอดทนอีกนิดนึง จะถึงแล้วเขาบอกว่าข้างบนมีเจดีย์สวย
มันยังชันนะ พัก ขาลาก
ไปแล้วเจ ผมว่าตอนนี้ก็ เรามาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึง <laughs> นี่ วัดถ้ำเขาปรางครับวันนี้เรามีโอกาสได้มา เที่ยวนะครับผม คือเราผ่านมาเราเห็นนะครับว่า มีความสวยจริงๆก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไว้ ให้ทุกคนได้ มาชมกัน แต่ถ้าใครใครมาเที่ยวนะครับผมแนะนำ ขับรถมาดีกว่าครับอ้อมขึ้นมาเลยฮะแต่ถ้าเดินมาอย่างผมนะครับบอกเลยฮะ
โคตรเสียวหงายหลัง
แล้วแล้วเราก็มาถึงฮะ นี่ครับบริเวณด้านหลัง ด้านหลังองค์พระ
เดินนิดเดียวเอง
องค์ใหญ่นะครับ โอ้เนี่ยฮะ ข้างบนนี่เป็นเจดีย์
เดินแบบว่ากดเลย ขึ้นแบบนี้เลยอะ
เดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกันอุ้ยบรรยากาศดีมากฮะเอารถขึ้นมานะครับผมนะ สวยครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบนนะ โอ้โหเป็นเจดีย์สวยมากครับทุกคนฮะ เนี่ยถ้าขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ ตรงที่เห็นรถวิ่งอยู่นะครับตรงที่เราแวะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยจากถนน ที่มาจากเพชรบูรณ์นะครับที่มาจากเพชรบูรณ์อ่ะวิ่งวิ่งมาตรงนี้เราก็มาก่อนถึงชัยบาดาลนิดเดียวเองนะครับผมนะสังเกตดูด้านขวามือนะครับ จะเห็นวัด อ่า ถ้ำ ถ้ำเขาปางนะครับ นะฮะเห็นเป็นพระองค์ใหญ่มากเลยนะครับ เห็นแบบชัดเจนครับแล้วก็สวยมากด้วยสวยจนอดใจไม่ไหวเลยต้อง พาทุกคนเข้ามาชมนะครับนะสรุปแล้วว่า เนี่ยฮะตรงนี้ที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้บันได โอ้โหผมไม่ได้นับขั้นนะครับว่ากี่ขั้นแต่ ผมขึ้นมาแล้วรู้สึกนะฮะสองคนยังนั่งพักเหนื่อยอยู่เลยครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปชมความสวยงามด้านบนเจดีย์ด้านบนนี้นะครับ ไป นักท่องเที่ยวของเราวันนี้ ถอดรองเท้า จะขึ้นไปด้านบนเจดีย์นะครับบนบริเวณนี้ก็จะเป็นเจดีย์ด้านบนสุดนะครับ ถ้ำเขาปราง อ้าวโอ้โหด้านบนนี้นะครับถ้าขึ้นมาด้านบนนี้ผมว่าถ้ามองกลับไปได้วิวสวยมาก
โคตรสูงอ่ะ เหมือนอยู่บนยอดยอดภูเขาก็มองเลยถ้าไม่มีต้นไม้
ตรงนี้มี นะครับรูปปั้นหลวงปู่มั่น ฝั่งโน้นเป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับ ด้านหลัง เป็นเขาฮะ อืมด้านบนนี้สวยครับสวยจริงๆฮะ ถ้าเกิดเราอยู่ตรง เจดีย์นะตรงนี้ขึ้นไปด้านบนก็มีบันไดขึ้นไปครับ โหวิวสวยมากฮะ ดูฮะ วัดถ้ำเขาปรางนะครับ นี่บริเวณด้านในเจดีย์นะครับ สวยงาม ร่มเย็น โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูด้านบนอีกนะครับเพราะว่า พอเราขึ้นมาถึงบนเจดีย์แล้ว นะครับจะมี ให้เราได้ ขึ้นมาด้านบนอีกนะครับผมนะ ฮะด้านบนนี้ก็จะมี พระ โอ้โหด้านบนนี้ครับทุกคนนะ โอ้โหวิวสวยกว่าข้างล่างอีกครับ ดูฮะอือสวยจริงๆ
ถ่ายดิสิ
โอ้โห มองแบบสุดลูกหูลูกตาครับ ตรงนี้มี นู่นนะฮะตรงนู้นจะ เป็นชัยบาดาลนะครับนะจะเป็นชัยบาดาล นะครับตรงทางเข้าที่ที่เราเข้ามานะครับผมนะจะเป็นทางเข้าวัดตรงนี้ นะฮะโอ้โหข้างบนวิวสวยมากครับทุกคนครับ โอ้วิวสวยจริงๆฮะ โห นะครับวัดถ้ำเขาปรางนะครับใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวชมนะครับบรรยากาศดีได้มาทำบุญด้วยเนาะ สวยจริงๆครับ ผมพาทุกคนเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สามแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นชั้นที่สามแล้วนะครับผมนะ ด้านบนสุดนะครับ นี่ฮะ บริเวณด้านบนสุด นี่ฮะบริเวณด้านบนสุดโหสวยมากครับ ดูฮะ โอ้ด้านบนนี้จะเห็นวิวได้แบบชัดเจนมากเลยครับทุกคนครับ สวยจริง ตอนนี้ก็ ประมาณสักบ่ายสามโมงเนาะ เนี่ยฮะตอนนี้ตะวันตรง ยอด เจดีย์พอดีเลยนะครับ เนี่ยชั้นนี้จะเป็นอ่า เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม เข้าไปกราบ พระบรมสารีริกธาตุข้างในกัน โอ้โหบรรยากาศสุดยอดบรรยากาศจริงๆครับทุกคนครับใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวนะครับผม ตะวันนี่ตรงแบบตรง ตรงยอดเจดีย์เป๊ะเลยนะฮะตอนนี้ที่ผมมา ลงไปด้านล่างกันแล้วก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไป ดูบริเวณพระองค์ใหญ่นะครับมาที่วัดถ้ำเขาปรางนะครับก็จะเห็นเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นจุดที่แบบเห็นได้ชัดเจนแล้วก็เห็นความสวยงามตั้งแต่ อยู่ ในตัวเมืองก็มองออกมาก็เห็นแล้วครับทางรถขึ้นด้านข้างเนี่ยก็สะดวกไปอีกอย่างนึงมีที่จอดรถให้เรียบร้อยสบาย
ว่าสองร้อยขั้น
อืม
เห็นไหมลองขึ้นไปมั้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างกันฮะ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ ใช่ไงมันชัน ไม่ถอดรองเท้าดีกว่า
เนี่ยฮะอ้อ แต่ขึ้นไม่ต้องกลัวร้อนนะเพราะว่ามีโดมหลังคา มีโดมหลังคา บริเวณทางที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
พระเขาจะขึ้นไป
เนี่ยครับ นี่ครับก็จะเป็นบริเวณที่ บันไดขึ้นไปข้างบนนะครับผมว่าดีหน่อยเนาะเพราะว่ามีร่มให้เราได้
ไม่ไม่เหนื่อยเลย
เดินก็ถือว่า
ตอนลงอ่ะไม่เหนื่อย
ลงไม่เหนื่อยแต่ขึ้น
ตอนขึ้นเหนื่อยมากเลย ใจสั่นดึกดึกดึกใจเต้นตุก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 เนาะ
ขึ้น โอ้โห เหนื่อยมากๆนู่นฮะ
ใจไม่เต้นเหรอ
พี่สองสามคนกำลังเดินลงมาจากข้างบนนะครับผมนะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งขึ้นไป
เต้นกว่า เดินลงอ่ะเดี๋ยวดูหมามันเดิน
วัดถ้ำเขาปรางนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปที่บริเวณหน้าพระองค์ใหญ่นะฮะเดี๋ยวน้องเจลัดไปตรงนู้นเลย ครับนี่ฮะ จะบรรยากาศ ตรงนี้ให้เราได้ ทำบุญวันเกิดนะครับใครเกิดวันไหน วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์ นี่เลยนะครับทำบุญตรงนี้เลย เอาละเดี๋ยว ขออนุญาตทำบุญสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆมาให้ชมกันต่อครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับผมนะจะพาทุกคนไปชมความสวยงามเนาะ นะที่ บริเวณด้านบนนะฮะ นี่เราก็มาถึง นี่ด้านบนอุ้ยตรงนี้ก็สวยนะฮะดูกว้างขวางนะครับมี พระพุทธรูปนะฮะ เป็นซุ้ม เป็นซุ้มพญานาคโอ้ยสวยครับ นี่ฮะที่ บริเวณด้านหน้า องค์พระใหญ่นะครับ สวยมาก นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ เราขึ้นบันไดไปที่ เจดีย์นะครับผมนะเนี่ยตรงนี้เราก็เข้าไปในปาก เนี่ยฮะเข้าไปขึ้นไปด้านบนนู้นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ เนี่ยพระองค์ใหญ่มาก คลิปนี้จะยาวหน่อยนะทุกคนครับอยากให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของ วัดนี้นะครับผมเผื่อว่าใครที่จะ มาเที่ยวนะครับผม สมเด็จพระพุทธมโหฬาร ปฐมเทศนาธรรมา โศกคัมภีร์ปัญญาโลกนาถ วัดถ้ำเขาปราง วัดถ้ำเขาปรางตำบล นิคมลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ สมเด็จพระพุทธมโหฬารปฐมเทศนา โอ้โห เนี่ยครับใหญ่มาก ดูเนี่ย ดูองค์พระนะครับ โหสูง ยิ่งใหญ่
ขึ้นมาแค่นี้ยังสูงอะ
สูง
ถ้าเราขึ้นไปข้างบน
<laughs> ตรงนี้ขึ้นไปต่อไม่ได้ละ บริเวณ ด้านหน้าองค์พระใหญ่นะครับ จะมีบันไดขึ้นสองฝั่งเนาะ ตรงนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ บันไดขึ้นสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็น ภาพ พระพุทธเจ้า นี่ฮะเป็น ภาพตอนที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับโหสวยมาก เนี่ยตอนที่พระพุทธเจ้า ทรงออกผนวดนะครับหรือว่าตอนออกบวช เนี่ยตอนมา ปลงผม เนี่ยตอนที่ พุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็พระพุทธเจ้า นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ นี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งโน้นที่บอกว่ามี ภาพอะไรสวยๆให้ชมกันบ้างนะครับผม นี่เป็นพระพุทธเจ้านะครับภาพนี้เนี่ยรู้สึกว่า อืมภาพนี้ใครทราบก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า เป็นเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าได้ขึ้นไปบนสวรรค์หรือเปล่าเนาะภาพนี้หรือว่าเป็นภาพที่พระพุทธเจ้าทรง เสด็จลงจากสวรรค์หลังจากโปรดพระมารดาอันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบนะครับใครพอจะมีความรู้เรื่องภาพนี้ก็คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนะครับผมนะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เนาะ ภาพนี้เป็น พระพุทธเจ้า ทรงปรินิพพานนะครับผม อืมนะครับนะ แล้วก็ที่บริเวณนี้ก็เป็น ภาพ นะฮะ อืม นะฮะ พระใหญ่ปางแสดงปฐมเทศนา พระใหญ่ปางแสดงปฐมเทศนา ใหญ่สวยมากครับบรรยากาศดีจริงๆฮะที่วัดนี้ครับ นะฮะถ้าใครมาช่วงเย็นๆหรือว่ามาช่วงเช้านะครับจะสวยมากจริงๆนะครับนี่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวตรงนู้นนะฮะตรงนู้นมีพระ องค์ใหญ่อีกนะครับ ใต้ฐานพระใหญ่นะครับผมนะก็จะมี พระ มีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมีสมเด็จพระพุทธจารย์โต หลวงพ่อเงินหลวงพ่อคล้ายนะครับผมนะแล้วก็มี พระอีกหลายรูปเลยนะฮะนู่นจนสุดนู่นเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับผม นี่บริเวณ ด้านหน้าเลยนะครับนี่ด้านหน้าวัดเลยนะฮะ มีป้ายอยู่บอกว่าห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้ถ้าเกิดจะให้อาหารลิงให้ตรงไปด้านในนะครับประมาณสองร้อยเมตรก็คืออาจจะต้องเดินเข้าไปที่บริเวณนู้นนะครับอาจจะเจอลิงเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปข้างในดูนะครับว่าจะมีลิงหรือเปล่า โอเคครับดับกระหายไปได้หน่อยนึงนะครับหลังจากเรา ลงมาจาก เอ่อไปไหว้พระนะครับ ก็ เมื่อเมื่อคู่นี้นะครับผมบอกว่าพอดีได้ได้ถามกับ ร้านค้านะครับบอกว่าแถวนี้มีลิงใช่ไหมเขาบอกว่ามีนะครับนะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันเงียบมันไม่ลงมานะครับจริงๆแล้วบริเวณเนี้ย มันจะลงมาหากินอยู่แถวนี้เขาบอกว่า ถ้าใครจะให้อาหารลิงก็จะต้องมาบริเวณนี้นะครับ อาหารมาเลี้ยงลิงเนี่ยเราต้องเอามาเองนะครับผม เนี่ยเขาบอกว่าเดินมาเนี่ยเราเลาะแถวๆเนี้ย เขาบอกว่าจะเจอแต่วันนี้รู้สึกมันเงียบมากเลยนะ ตั้งแต่เรามา จนเราจะกลับแล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นลิงเลย
ข้างในสุด มา
อืมตรงนี้เป็น กุฏ เป็นกุฏพระนะครับอืมร่มเย็นดีจังเลยเนาะ อ้าวนั่นไง ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแก๊กๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้อาหารลิงให้มาที่บริเวณนี้นะครับนู่นไงเราเจอแล้วครับผมบนยอดไม้ฮะบนยอดไม้
เล่นกันให้ตกตกต้นไม้
ดูฮะบนยอดไม้
งั้น
เนี่ยฮะถ้าจะมาดูลิงต้องอ่าเดินแยกออกมาที่บริเวณนี้นะครับที่บริเวณโอ่งตั้งเป็นแถวๆอยู่นี่เนาะ เราเห็นแล้วล่ะเห็น บนต้นไม้
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะ
นู่นขย่มขย่มต้นไม้นั่นนั่น
แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ
เดินเข้าไปใกล้
เดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มัน
ห้อยไหนตัวนี้ไหมตัวน้อย
ตรงไหน
ยังไม่ก่อเห็นหางห้อยมา
อืม ตรงนั้นเริ่มลงมาแล้ว เจกลับดีกว่า <laughs> กลัวมัน
คลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ตัวน้อย